มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 21 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ดาวโจนส์เปิดตลาดเรียบร้อยนะครับ ก็3รัฐยังคงมีให้เล่นเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนนี้3รัฐมาแต่ 5 นะครับ เมื่อคืนรัสเซียเด่นไม่มาครับ รัสเซียเด่นไม่มา อังกฤษไม่มา เยอรมันยังคงเจาะต่อนะครับ ก็ยังไงลองรับชมรับฟังวันนี้ครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ วันนี้รัสเซียเปิดที่บวกครับ เปิดที่บวก เปิดที่ 872 87 ครับ 872 87 เด่นจากตัวเปิดที่ผมจับได้คือ 5 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 5 นะครับ ผมขอดูตารางแป๊บนึงนะครับ สักครู่ครับ สักครู่ โอเคครับ ไหลโอเค โอเค แป๊บนึง กดผิด <coughs> ยิ่งรีบยิ่งช้านะพูดถึงเนี่ย <laughs> อ้าว เอ๊ะ ขออภัยครับ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ ผมกดดูตารางไม่เจอ โอเค 8500 ขออภัยนะครับ 9510 7590 โอเคครับ กระชับให้ละ รีบแล้ว ร้อยมา3เข้าไปครับ มา3เพื่อเล่น3ตัวนะครับ ร้อยมา3เข้าไป เนาะ อยากแตกตรงเล่น3กลับ6กลับครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับรัสเซียนะครับ เดี๋ยวเจอที่อังกฤษและเยอรมันครับ